เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ
เหนื่อย
ถามครับพี่
ครับ
พี่ถามคนประกวดกับแม่แม่
เราเหนื่อยดิไม่ได้ออกงานนานใช่ไหม
พี่ให้ ใช่
ครับ ฝั่งนี้จะร้องได้ชัดมากเลย
ใช่ครับ
ลูกทุ่งเล่นท้ายท่อนท่อนแจ่มมากเพลงเพลงนี้คงไม่ได้ร้องนาน
อ่ะ
อ่ะ
ร้องจ่องจ่อง
แปลงเนื้ออ่ะพูดถึงเพลงนี้
ครับ
ร้องลิเกให้แม่แม่ฟังหนึ่งกลอนสด
เอ้ยถามตรงนะ
ๆครับ
โกรธได้ปะ
ไม่เอา
อยากให้โชว์ไงเรา
อะไรนะ
นิดนึง
เป็นลิเก
วันนี้นอกจากร้องลิเกแล้วเอาเพลงใหม่ดีกว่าช็อต feel มันเป็นเพลงลูกทุ่งเรียกร้องเพลงเขาจะนับถือหรือเปล่าไม่รู้เช้าเช้าแต่กันแต่แน่เลย
เอออีกเพลงหนึ่ง อยากให้เขาลองเขาลองทายว่าเพลงอะไรดีกว่า
ฮะ
ให้เขาลองทาย
ถ้าเขาทายผิดนี่ก็หาเลย
เอาให้อับอายไปเลย เพลงอะไรรู้ไหมครับ โหแถบแถบซ้ายยังพอช่วยชีวิตเราได้
ใช่
เออผมว่าลำพังแล้วตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับพี่ยอดชัดมากเลยพี่ขอบคุณครับนะครับ ช็อต feel นะครับ
อะไรนะ
อะไรพี่
เอาละฮะ เอาละครับ
ขอได้เต้นด้วย
ผมจะมาเต้นด้วย
อ๋อช็อต feel แน่พี่
รวยรวยปังปังนะฮะ
เฮ้ย
โอ้ยรสนิยมดีมาก
ผมชอบนะฮะ ได้ครับ
คู่แข่งตัวตึงเยาวราช
เพลงนี้ไม่ธรรมดา
อืมโอ้
นี่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ครับคนละท่ากันออกคนละท่ากันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่กวักมือเฉยครับ
ครับ
พี่ๆน้องๆที่อยากจะคล้องอะไรเชิญได้เลยนะฮะตอนนี้ หนึ่งสองสามหมดเวลาแล้วนะครับผม
โอ้ย
ครับ
ยังไม่ทันเดินเลย
อีกหน่อยนึงพี่
อ่ะคล้องได้นะแม่แม่เดือนแม่ดาวได้คล้องได้ครับขอขอคนละพวงก็พอละ
ครับ
อะไรนะพี่
คนละพวง
ขอเผื่อให้ผมสักพวงเลยนะ ผมจะได้อายนะจะได้ไม่อาย
อ๋อ สแกนได้ไหมได้
สแกน
ของเรา
โอ
ครั้บ
อ่ะตัวอย่างตัวอย่างที่ดีก็มาแล้วเนาะหนึ่งพวง
ครับผม
เป็นรูปหมี ของน้องไลอ้อนเป็นรูปหมี
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อน่ารักน่ารัก
พวกเราไม่ขออะไรมาก
ครับ
ครับผม
ขอลูกช้างเลยได้ไหมฮะ
โอ้โห
ทีเดียวเลยจบจบ
นี่กำลังมาคุณแม่กำลังควักอยู่
กำลังมามามา
ของคุณสองคนนะ
ใช่มาช้าหน่อย
ได้
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แต่ก็มา
มาแล้วมาแล้ว
แต่เห็นว่าของพี่พันธ์นี่เขาเรียกให้ไปรับรางวัลเลย
นี่แม่มาแล้ว
เป็นเหรียญนะครับผมไม่ใช่เป็นเหรียญนะฮะ มา
ร้องลิเกขอบคุณแม่
ฮะ
ลิเกขอบคุณแม่
ชอบลิเกใช่ไหมไม่หาไปเรียนได้เลย
เออเอามาแล้วครับโอ้สวยเลยโอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักจังเล
อ่า
ย
ตัวอย่างสองคนมาแล้วเนาะ
คุณกำลังมาคุณกำลังมา
ช้า ช้าเนาะบ้านผมเนี่ย
โอ้
อะไรนะ
มา
ฮะ
อะไรนะ มาอะไรนะเขาว่าไงนะฟอง
อ๋อดู ดูหน้าด้วยว่าช้าได้ยังไง
ดูหน้าด้วยเออ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาให้พี่พัด
โอ้ย
เพราะคุณผู้ดัง
แหมชอบจริงเพลง
ทำตัวเป็นตู้คาราโอเกะเลยหยอดตังค์ปุ๊บร้องเพลงได้เลย
ขาดอีกห้าใบจะครบชื่อผมแล้วนะฮะ จะรับดีหรือเปล่าเนี่ย เอาก็ได้ครับผมจะไป ทำบุญกับครอบครัวแล้วกันนะฮะ
โอ้ใจบุญใจบุญรักครอบครัว
อีกต่อไปไม่ไม่ไม่ซื่อกับเราไม่ไม่ทำบุญนะ
อืมทำทานนะทำทาน
ไม่ฮะ กลางคืนนะเป็นทุนอาหารกลางคืนนะ
ครับ
อ่ะมีไหมฮะ
มีหนึ่งเพลงครับ
มี มีไหมฮะ
อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งบทเพลงมาลัยมาลัย
อะไร
มาลัยมีไหมฮะพวงมาลัยในรถก็ได้แม่ หมดแล้วนะฮะอ่ะต่อกันเลยฮะเพลงนี้สนุกสนุกกัน
ครับ ครับผม
ครับ
จับไปฮะ ดีมากยังยัง
ยังยัง
ไม่สิ
ตลกกว่านี้